วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระก็ไม่หยุดค่ะ วันนี้ไปสองที่ ตอนเช้าไปสภา ตอนบ่ายไป ดี เอส ไอ ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นพอตกเย็นปุ๊บหลวงปู่ก็เขียน เฟซบุ๊ก อีก วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวของหลวงปู่พุทธอิสระจากวัดอ้อน้อยเกี่ยวกับเรื่องกรณีธรรมกายและมหาเถรสมาคม วันนี้ที่รัฐสภาตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นมาค่ะ พระสุวิทย์ธีรธรรมโมหรือว่าหลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมไปยื่นหนังสือถึงนายไพบูลย์นิติตะวันสปช ซึ่งนายไพบูลย์นี้ก็เป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาของสภาปฏิรูปแห่งชาติ วันนี้หนังสือไปยื่นก็เพื่อขอให้ตรวจสอบทรัพย์สินเส้นทางเงินของกรรมการมหาเถรสมาคมทุกรูปค่ะ หลังจากที่โลกออนไลน์ได้ได้นำเอาทรัพย์สินของพระผู้ใหญ่บางท่านออกมาเผยแพร่ วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าต้องไปตรวจสอบทรัพย์สินเส้นทางเงินของกรรมการมหาเถรสมาคมทุกรูป รวมถึงเส้นทางเงินและทรัพย์สินของธรรมกาย และก็ของเจ้าอาวาสวัดธรรมกายธรรมชโยด้วย ทรัพย์สินของเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกวัดอย่างละเอียด และทรัพย์สินของวัดพระธรรมกายขอให้มีการตรวจสอบการเบิกจ่ายงบประมาณ การใช้งบประมาณของมหาเถรสมาคม การใช้งบประมาณของมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งของธรรมยุตและมหานิกายอย่างละเอียด ตรวจสอบทรัพย์สินไปถึงคนใกล้ชิดของเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส แล้วเจ้าคณะทุกระดับชั้นทุกวัดอย่างละเอียด แล้วขอให้รื้อฟื้นคดีของวัดพระธรรมกายขึ้นมาพิจารณาใหม่อย่างละเอียดรวมถึงขอให้จัดตั้งองค์คณะพิทักษ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาแล้วบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญด้วย หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าเห็นความอ่อนแอในการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่สอดคล้องตามหลักพระธรรมวินัย มติอัปยศที่แสดงออกมาจากมหาเถรสมาคมทำให้สังคมคลางแคลงใจ มหาเถรสมาคมแต่ละรูปมีพรรษามากโดยเฉพาะวัดปากน้ำภาษีเจริญอายุเก้าสิบพรรษาอายุเก้าสิบปีการทำงานอาจไม่ทันเกมฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายผู้ละเมิดพระธรรมวินัย ซึ่ง วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วันที่เดินทางไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ เห็นพระรูปหล่อด้วยทองคำน้ำหนักหนึ่งตัน เป็นรูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำที่วัดพระธรรมกายเป็นผู้มอบให้สมเด็จวัดปากน้ำเนื่องในงานวันเกิด จึงอยากให้คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินไปตรวจสอบว่าได้มาก่อนเกิดคดีหรือหลังการเกิดคดี หากได้มาโดยไม่ถูกต้องจะต้องมาทำการวินิจฉัยด้วยค่ะ หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าขอให้คณะกรรมการปฏิรูปดำเนินการพิจารณาว่าสมควรแล้วที่ศาสนจักรจะต้องมีการปฏิรูป ขอให้ปปงตรวจสอบเส้นทางการใช้งบประมาณของมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่ง คือมหามังกุฎกับมหาจุฬาเพราะมีข่าวว่ามีการเบิกใช้งบประมาณหลวงเหมาเครื่องบินไปดูงานที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา หรือไปดูงานที่ปารีสฝรั่งเศส โดยจากนี้ไปจะเดินทางไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลและคุยกับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลแล้วก็จะไป ดี เอส ไอ ค่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวที่สภาวันนี้ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
มีข้อเรียกร้องดังกล่าวก็คือนอกจากตั้งองค์กรพิทักษ์ รักษาพระธรรมวินัยและก็ช่วยมหาเถรทำงานแล้วก็ยัง ตรวจสอบทรัพย์สินของมหาเถรก็ขอให้ตรวจสอบเส้นทางทรัพย์สินของธรรมกายด้วย ตรวจสอบเส้นทางทรัพย์สินของธรรมกายยังไม่พอขอให้ตรวจสอบ ทรัพย์สินของเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกวัดแม้แต่วัดอ้อน้อยก็ไม่เว้น ให้ตรวจสอบด้วย ให้ตรวจสอบให้ให้หมดเลยว่ามายังไงไปยังไงรวยมากรวยน้อยยากจนขนาดไหน เอาให้ชัดๆกันไปเลยแต่วัดอ้อน้อยถ้าเจอหนี้แล้วช่วยใช้ให้ด้วยกันแล้วกันคนตรวจสอบอ่ะเพราะส่วนใหญ่เขาจะมีแต่หนี้ แล้วก็ นอกจากนี้แล้วก็ ข้อสุดท้าย รื้อฟื้นคดีธรรมกายขึ้นมาทำใหม่ นอกจากจะมาจากที่นี่มาที่นี่แล้วเดี๋ยวหลวงปู่นัดท่านหม่อมหลวงปนัดดาไว้แล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปที่ ทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปยื่นหนังสือแล้วก็พูดคุยกับหม่อมหลวงปนัดดาแล้วก็จะเดินทางไปที่ ดี เอส ไอ ขอให้ ดี เอส ไอ รับ คดีธรรมกายเป็นคดีพิเศษ ซึ่งมีหลายคดีมาก แล้วก็จะถือโอกาสฟ้องร้องกล่าวโทษธรรมชโยเพิ่มขึ้นอีกคดีหนึ่งก็คือพูดอวดอุตริมนุสธรรม แต่ไอ้ประมาณว่านั่งสมาธิไปคุยกับสตีฟจ็อบส์ได้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ทำ
หลังจากนั้นหลวงปู่พุทธอิสระก็ไปพบกับอาจารย์เทียนฉายกีรนันท์แล้วคุยกัน สี่สิบห้า นาทีถึงเรื่องแนวทางในการปฏิรูปของศาสนจักรค่ะและพอออกมาปุ๊บก็ได้มาเจอกับนักข่าวหลวงปู่พุทธอิสระก็บอกว่าศาสนาต้องมีการปฏิรูปโดยเฉพาะการทำงานของมหาเถรสมาคมซึ่งต้องมีบุคลากรใหม่ๆเข้าไปช่วยเหลือในการทำงานไปตรวจสอบเพื่อให้รวดเร็วโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับความมั่นคงของพุทธศาสนาเช่นกรณีคดีพระธรรมกายเป็นต้นเนื่องจากอดีตที่ผ่านมามีหลายคดีที่มหาเถรสมาคมทำการตรวจสอบโดยเข้าถึงยากและล่าช้าเช่นกรณีภาวนาพุทโธกรณีพระยันตราและกรณีหลวงปู่เนนคำเป็นต้นเรื่องทั้งหมดกว่าจะมาถึงมหาเถรสมาคมทำให้ล่าช้าแล้วแก้ปัญหาไม่ตรงจุดซึ่งจากการหารือกับดรเทียนฉายก็รับฟังและเห็นด้วยในหลายประเด็นและเห็นว่าการปฏิรูปศาสนาสำคัญเป็นประเด็นที่มองข้ามไม่ได้จะสำเร็จก็ต้องส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความถูกต้องหลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าการเคลื่อนไหวในคราวนี้ไม่คิดว่าจะให้คณะสงฆ์ มีการแตกแยกเหมือนกับการร่างรัฐธรรมนูญในช่วงปีก่อนๆค่ะแล้วบอกว่าการเรียกร้องคราวนี้ก็เพื่อต้องการให้กลับไปสู่หลักคิดเดิมรากเหง้าเดิมของพระพุทธศาสนาเพื่อไม่ให้เกิดความแตกแยกนักข่าวได้ถามหลวงปู่พุทธอิสระว่าการเคลื่อนไหวคราวนี้ถูกมองว่าขัดกฎอัยการศึกหลวงปู่พุทธอิสระกล่าวว่าไม่ได้ขัดกฎอัยการศึกเพราะขออนุญาตแล้วและทุกครั้งจะทำอะไรขออนุญาตตลอดเมื่อถามอีกว่ากรณีชูวิทย์กมลวิสิทธิ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยโพสต์เฟซบุ๊กต่อต้านการออกมาเคลื่อนไหวของหลวงปู่หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าอย่าได้ไปสนใจเขาปล่อยให้เขาหากินกับอ่างพวกแมงดาทั้งนี้หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าต้องยอมรับก่อนว่าในมหาเถรสมาคมมีปัญหาเพราะขนาดน้องชายของพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปบวชเพียงสิบวันยังได้เป็นพระครูประหลัดเพียงแค่จ่ายเงินให้มหาเถรสมาคมสิบล้านบาททั้งนี้ก็ยืนยันว่าไม่กังวลกับกลุ่มที่ออกมาต่อต้านแล้วก็รู้หลวงปู่บอกว่ารู้กันอยู่แล้วว่าพวกที่เคลื่อนไหวรับเงินมาจากที่ใดถ้าเปรียบเป็นพระอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นพระที่ห่มจีวรสีแดงถ้าเป็นฆราวาสก็ใส่เสื้อสีแดงหลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าวัดธรรมกายเป็นขุมพลังเป็นขุมอาวุธเป็นขุมกำลังพลและกำลังเงินให้กับกลุ่มการเมืองส่วนกลุ่มไหนหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้แล้วหลังจากนี้ค่ะหลวงปู่พุทธอิสระก็ออกจากรัฐสภาไปที่ทำเนียบไปหาหม่อมหลวงปนัดดาที่สำนักปลัดแล้วก็ไปที่ ดี เอส ไอ บ่ายโมงครึ่งวันนี้หลวงปู่พุทธอิสระเข้าพบนางสุวรรณาสุวรรณจูทะอธิบดี ดี เอส ไอ เพื่อขอหารือถึงแนวทางการรื้อฟื้นคดีฟ้องร้องพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซึ่งยักยอกเงินวัดมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทหลังมหาเถรสมาคมมีความเห็นสั่งไม่ปราชิกชี้ว่าเหตุไม่มีเจตนาพุทธอิสระบอกว่าคดีดังกล่าวก่อนหน้านี้เคยมีการเปลี่ยนชุดอัยการสำหรับกระทั่งอัยการชุดใหม่มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องในสมัยคุณทักษิณนอกจากนี้หลวงปู่พุทธอิสระยังขอให้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษพร้อมขอให้ตรวจสอบเส้นการเงินระหว่างวัดพระธรรมกายและมหาเถรสมาคมว่ามีการใช้จ่ายอย่างไรโดยเฉพาะให้ตรวจสอบกรณีวัดพระธรรมกายมอบพระพุทธรูปทองคำหนักหนึ่งตันให้กับวัดปากน้ำภาษีเจริญโดยขอให้ตรวจสอบว่ามอบก่อนหรือหลังดำเนินคดีค่ะหลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าวันนี้เนี่ยจะไปยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบอีกสองคดีที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายคือคดียักยอกเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ที่พบว่ามีการโอนเงินให้กับวัดพระธรรมกายและคดีสอบสวนรถหรูจดประกอบหลีกเลี่ยงภาษีหลังจากพบว่าพระในมหาเถรสมาคมหลายรูปครอบครองรถหรูไม่ต่ำกว่ารูปละสองคันซึ่งหากสอบถามในรายละเอียดหลวงปู่พุทธอิสระบอกพบความเชื่อมโยงกับพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมที่ทำหน้าที่เป็นทางผ่านในการจัดส่งรถหรูไปให้กรรมการในมหาเถรสมาคม ทั้งนี้หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าการออกมาต่อสู้คราวนี้แม้จะมองว่าไม่เห็นความสำเร็จและรู้ว่าโดดเดี่ยวแต่จะไม่ยอมหยุดดังนั้นทางด้านอธิบดี ดี เอส ไอ บอกว่าเบื้องต้น จะตั้งคณะทำงานสืบสวนข้อเท็จจริงตามที่หลวงปู่พุทธอิสระได้หารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการรื้อฟื้นคดีโดยจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงและแจ้งผลกลับให้กับผู้ร้องโดยเร็วที่สุดค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็บอกว่าจะต้องตรวจสอบทุกคดีที่เกี่ยวพันและกระทบกับวงการศาสนาค่ะเรื่องของพระพุทธศาสนามีสองส่วนที่เกี่ยวข้องคือศาสนาจักรและอาณาจักรโดยศาสนาจักรคือมหาเถรสมาคมที่ดำเนินการไปตามระเบียบของฝ่ายสงฆ์ด้านอาณาจักรคือรัฐบาลและหน่วยงานราชการเช่นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต้องทำหน้าที่ทำนุบำรุงศาสนาซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำชับให้สำนักงานพระพุทธศาสนาทำงานอย่างเต็มที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกกรณีว่ามีผลกระทบหรือไม่และห้ามการเมืองเข้าไปยุ่งเด็ดขาดสั่งให้มีการเร่งศึกษากฎหมายเตรียมการปัดฝุ่นสะสางและเร่งแก้ไขค่ะนอกเหนือจากนี้กำลังเตรียมการรอที่จะผลักดันร่างพรบใหม่ที่คุ้มครองพุทธศาสนาอีกด้วยล่ะค่ะนะคะก็มีการพูดกันเรื่องของกรณีวัดพระธรรมกายในทำเนียบรัฐบาลวันนี้รองโฆษกของสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดค่ะพูดถึงกรณีของวัดพระธรรมกายโดยบอกว่ามีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้วหลายหน่วยงานเลยทีเดียวและเป็นธรรมดาของสังคมวันนี้ที่มีความคิดเห็นต่างแต่ถ้าถามอะไรมากไปกว่านี้ก็บอกว่าไม่อยู่ในอำนาจที่ตอบได้ไปฟังเสียงของรองโฆษกค่ะ
จริงๆมันมีหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาเรื่องมหาเถรสมาคม ว่าเป็นธรรมดาของสังคมวันนี้ที่จะมีความคิดเห็นที่ต่างกันแต่ว่าในความคิดเห็นที่ต่างเนี่ยมันมีวิธีการที่จะเสนอความคิดเห็นที่ต่างเพื่อให้หน่วยงานต่างๆได้พิจารณาทบทวน ทำได้อะให้ให้ดูเรียบร้อย ไม่ถึงขนาดที่จะต้องระดมคนเคลื่อนไหวเพราะว่ามันก็จะขัดกับกฎหมายที่มีอยู่ขณะนี้และมันก็ไปเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเรื่องอื่นขึ้นมาอีกก็ขอความกรุณานะครับว่าบ้านเมืองวันนี้เราก็มีปัญหาพอสมควรแล้วนะ เรายุติความขัดแย้งมาได้เริ่มเดินไปตามโรดแมพก็พอมีทิศทางที่ดีขึ้นถ้าเรากลับไปลักษณะของการเคลื่อนไหวมวลชนเพื่อจะเอาให้ได้ตามสิ่งที่เรียกร้องมันก็แก้ไขปัญหาลำบากก็เรียกร้องทุกฝ่ายให้เคารพกฎกติกามีวิธีการอยู่แล้วที่จะเสนอความคิดเห็นต่างได้
ในส่วนของรัฐบาลมีนโยบายที่จะทำให้เรื่องนี้ยุติยังไงได้บ้าง
โตเกินไปเรื่องโตเกินไปที่รองโฆษกจะตอบ